กูโต อุ้ย มี
โอ้ย
โอ้ย
เราไม่ไปลูก
ไปไม่ไป
ไปไหนคะ
ไม่ไปอ่ะ ไม่ไปอ่ะ ไม่ไป
ที่ร้อนเหรอ
ไปหาแมวไหม
พี่คาริฮอด
คะ
เนี่ยหนูนี่
มานี่มา
ตา เกเก เก แม่แม่แม่
มา ฮารี่จะกินน้ำอะไร
อร่อยไหม
อร่อย
No, don't put it in your mouth. เดี๋ยวมีคนโทรมา ฮัลโหล แม่ อะไร กินทำไมไม่ได้สั่ง
ตาตาตา ไปน้ำไปน้ำ ไม่ได้ทำลูกจี ไปน้ำยาไปน้ำโอ้ได้ได้แล้วไม่ได้จัง ไปน้ำยาไปน้ำ แค่เป็นเด็กน้อย ไปหาอาหารเองได้แล้วเหรอคะ ไปหาอาหารเนี่ยไปหาอาหารไหมไปหาอาหารอ้ำอ้ำไหมไหม อ้ำไป ไปเลย เนี่ยไปไปหาอาหารแล้ว ไปหาอาหาร
เอาเนี่ยค่ะอาหาร เป็นนม
ใครให้
อืม
กินอะไรกันคะ
ขนม
อืม
ไพลินให้ไม่รู้คืออะไร
นี่ได้มาแล้ว
<chuckles> มันหล่นแล้วไม่ต้องเอามาลูก
แล้ว เอาไม่เอาไหม
มันหล่นแล้ว ไม่เอาค่ะ
ได้เหรอ
ไม่เอาค่ะ
หล่นแล้วก็เหยียบ เหยียบไม่ทัน
ไปเล่นที่
อืม
ใครจะเล่นผีตบตายกมือ
ฮะ ว้า
ไม่มีเกมใหม่
ว
เกมใหม่ผีตกปลา
ผีตกปลา
อืม
เล่น
อืม
เล่น หนูเล่น
อืมอืมแล้วเห็น
เล่นมีใครเล่นด้วย
มันมีรถสีชมพูนะ
เออสี
เอาอันหนึ่งค่ะ
นี่ไหมนะ
อืม
จะเอาก็ไม่ได้ก็นี่ไหม
อืม
ไหน
โอ้ออกไปสีเหลืองไม่ได้หยิบ
ไหน ไหน นี่ครบครบ
โอ้ ย
นี่อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
กินกินอ้ำอ้ำ
ไม่รู้
อ
ไพลินบือกว่ามีฝุ่นเยอะไม่รู้
มอร่อยค่ะ
อะไรเหรอ
น่ารักไหม อะไร
เอาเอามาโชว์
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เย้
ต้อง อ่อนไว้ ไม่ได้เลยเหรอ
นี่มันงอ
เอาสีนี้ได้ไหม
นี่งอ
สีเขียวมีส้มไหม
นี่มันงอ
ฮะ สีเขียวอยากลอง ก็มันเป็นรสช็อกโกแลตหมดเลย
น้ำยำเนี่ย
ใช่ ข้างในคือคือรสช็อกโกแลต
โอ้ยไม่ได้หยิบสีนั่นจ้า
นี่
เนี่ย
คืนนั้น โอ้ยไม่ได้อีกสีนั้นจ้า
จับดีๆเดี๋ยวหล่นลูกจับดีๆแหม
อืม โอ้นี่ ปาร์ตี้ซาลาเปาโอ้โห
เอ อแหมคนนี้ก็ฉลาดกินนะกินกินแป้งก่อนแล้วค่อยกินไส้เก็บของอร่อยไว้กินทีหลัง
เหมือนลุงตูนเลย
อ้าวใช่ต้องเก็บของอร่อยไว้กินทีหลังสิถูกต้อง
ว้าย
อันนี้หมดอายุแล้วก็เลยกินไม่ได้
อืม โอ้อ่าเสร็จเหลือสองอันอ่ะให้น้องน้องมาพอดีเลยให้น้อง
โอ้ดูน่ากินนะ โอ้โหโอ้ยโอ้ยไม่ไม่ไม่
น้องกินไม่ได้
อ้าวน้องกินไม่ได้หรออ๋อเหรอ
ทำไม
อืม
เหลือสองชิ้น
โห อร่อยกันไหมคะ
โอ้ยน่ากินมากอร่อยอื
โอ้ ต้องหั่นต้องหั่นไม่
ม
ตูนอร่อยมาก
หั่นเดี๋ยวแบ่งไม่ได้ เออ เออจัดการเลยใช่ใช่จัดการนี่จัดการให้คุณตูนนี่แดงอ่ะจัดการเออ
<chuckles>
เออดูยังแกล้งอีกเอาหัวหัวหัวเออ เขาเขากำลังมีความสุขกับการแกล้งเด็ก เขามีความสุขกับการแกล้งน้องมีดีใจมาก ดีใจมาก แกล้งยักษ์แกล้งยักษ์ แทงเดียว แม็กซี่กระโดดถีบเลยแม็กซี่กระโดดถีบเลยใช่ไหม อะไรเอาอีก เอาอะไรอีก เอาอีกรอบนึงเหรอ อ๋อเอาชู โอ้